พี่ไม่ใช่อูพี่มาทำไมครับพี่
ใครอ่ะ
มันมั่วแล้วครับนี่ไม่ใช่อูครับ
อ้าว
มึงมาทำไมเนี่ยฮะ
เป็นตัวแทนครับ
โอ้เลยไปยืนรอตรงนี้ อูจริงๆมีขอโทษเลยพี่ขอโทษด้วยผมเป็นผู้ผมกำกับเวทีนี้อยู่ขอโทษด้วยครับ
ตีเขาอย่างเงี้ย
ฮะมันไม่ใช่ไอ้อู
ใครอ่ะ
ไอ้กุยลูกตะเสง
ออกมาไหมอ่ะ
ขอโทษนะขอโทษพี่ด้วยขอโทษด้วย อูมีอูมาครับพี่อูธนาธร
กูว่าแล้ว
อูจิ
มีตังค์เป็นผู้ชายต้องมีใจเดี๋ยวอยากดูไหมพี่
อยากดูฮะ
ขอเชิญอูตัวจริงเลยครับขอเชิญเลยครับ
อูตัวปลอมไปก่อนงั้นมึง
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ไม่ใช่ ขอไมค์ให้เขาด้วยครับอูธนาธร
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน ตั้งอยู่หนทนจะไว้ เกิดเป็นผู้ชายแล้วต้องมีใจอดทน
อะไรนะ
ลืมแล้ว
อะไรนะ
ลืมแล้ว
มายืนมองทำไม อย่าไปยืนมองยืนมองก็ลืมดิ
ใช่
นี่ร้องแบบนี่แบบอูแบบว่า อูแบบมาเต็มร้อยเอาไหมพี่
อะไร
อูแบบว่าอูแบบวัยรุ่นเอาไหม
มึงนัดกันยังไงอ่ะมึงก็บอกมาดิ
ฮะ
มึงนัดกับมันยังไงอ่ะ
อะไรลูก
อะไรลุง
อย่าปัญหาเยอะ
กูไปได้กับป้าเมื่อไหร่อ่ะ
อย่าปัญหาเยอะ
อย่าปัญหาเยอะเกิดเป็นนี่เกิดเป็นผู้ชายใจเย็นๆอ้าว
เดี๋ยวกูโทรไปตามลูก
เกิดเป็นผู้ชายจะใจใจ
เฮ้ยไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่รู้เรื่องแล้วร้องไงอ่ะ
หนูถ้าหนูหิวนมก็กินนมก่อนได้นะลูก
กินไหม
ไม่กินหรอก
ทำไมอ่ะ
ขี้เหร่
น้อยคน
ฮะ
ขี้เหร่แล้วมึงอ่ะอีห่า
พี่ โบลักสีดำไหมพี่
คนนี้ร้องได้อีกอ่ะ
ผู้ชาย
รู้ได้ไงผู้ชายจะไม่เห็นเลยแต่ผมยาวเนี่ย
ต้องจับมาจอยดิ
แล้วไอ้เจ๋เรารู้ไงน้อยเป็นผู้หญิงรู้ไหมรู้ป่ะ
ป้าน้อยนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
กระเทย
รู้ได้ไงว่าเป็นกระเทยรู้ได้ไง
จับจิ้มดูสิ
เป็นไรล็อกเด็กนิ้วนิดเดียว
วันนี้มีกลอนมาฝากพี่
กลอนใคร
กลอนอ่ะฟังกลอนครับ
มีกลอนด้วยเหรอ
ยามได้ตดสุดชื่อและลื่นตูด ยามที่สูดกินตดช่างสดใส ยามเจ็บตูดไหมได้ตดหดทุกไทยสุดเจ็บใจตูดทีแรกฉีแตกเลย ตดนี้มีบุญคุณอันให้หลวง
เฮ้ย เขามีแต่ค่าน้ำนมพ่อ อะไร
นี่ค่านมตด
โอ้
ค่านมสด
เป็นไรมัม
เขาถามเป็นไรอ่ะ เป็นไร
หม่ำเป็นลาวลูกหม่ำเป็นลาว แล้วหนูเป็นอะไร
เป็นอีสาน
เป็นอีสาน
เพราะว่ามาเล่นรางวัลเล่นตลกตอนคาเฟ่ตอนคืนแล้วได้รางวัลทุกวันเลยเงินรางวัลเอาไปทำอะไรลูกรางวัลอ่ะ
เอาไปรักษาแม่
อ้าวแม่เป็นไร
แม่เป็นไรครับ
กระสือ
เอาแล้วเอารางวัลไปซื้ออะไรครับ
ซื้อขี้ให้แม่กิน
ชวนป้าน้อยชวนป้าน้อยครับ
ยืนตายเป็นแผงเลยตอนนี้
ไปไหนบ้างเหรอคะ
ไปกินขี้สิ
ชวนป้าน้อยครับ
น้องสาวอ๋อรจนาสารคามรจนาสารคาม
ฟังครับรจนาสารคามคอยบ่แม่นผู้ใด
มา
หนูไม่รู้เรื่องเลย
หนูไม่รู้เรื่องเลย ใครอ่ะ
ลุง
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ขอโทษเป็นผัวเมียกันเหรอน่ะ
ไอ้แวว มีบริการด้วยเหรอแวว
ไอ้หม่ำเคลียร์น้องดิเคลียร์น้องดิ
เจริญยาก
ไอ้ห่ากูไม่กล้าอยู่ใกล้เดี๋ยวมันเรียกไอ้เทพอีกอะเนี่ย
พี่ครับพี่ครับ
เทพ
เรียบร้อยแล้วครับผมเคลียร์กับน้องผมเรียบร้อยแล้ว
เจริญยากน้อง
ครับ
มันจำอะไรไม่
โบลักสีดำ
โอ้มีบังด้วย
เดี๋ยวเอ็งเน้นตอนโป้เนี่ยเน้นตอนโป้เอาไหม
เดี๋ยวก่อนลูกเคยสอนลูกก็เอวดีขนาดนี้ลูก
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
เอวมองไม่เห็นเอว
เอาเลยคนละพร้อมกันเลยดีกว่าดูว่าเอวใครจะดีหน้าใครจะได้อารมณ์กว่ากัน อ่ะพร้อมกัน 1 2 3อารมณ์หน้าด้วยหน้าด้วยหน้าด้วย หน้าด้วยครับหน้าด้วยครับหน้า
เอาสิ
เป็นไงเนี่ยเหรอนี่อะไรไปแข่งเขาได้เหรอ
ดีไว้วันนี้ขึ้นไม่ค่อยดี วันนี้ขึ้นไม่ค่อยดี
เพิ่งนอนมา
อะไรนะ อะไรกระเทยกันลุงเทพ
โอ้ยเก่งยังลูกเอ้ยไม่น่าเชื่อ ไหนเล่นกระเทยลูกเล่นกระเทย
น้องมึงได้มา
ไม่ร้อง อะไรเนี่ย
อย่าพูดถึงพ่อมันเลยตายป่ะพ่อมันตายไปนานแล้ว
พ่อมัน
ผมด่ามันไม่เกี่ยวพี่
ตกลงมันได้
ไอ้ กูบอกให้เคลียร์น้องไง
ขอขอบคุณ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้เหี้ย สัตว์ เฮ้ยมาเลย มาแบบไม่รู้ตัวไอ้ เหี้ยไป สายเอ้ยมาไงเนี่ย สายล้างน้องพี
เอาไปเก็บมัน
มานี่มานี่มายืนข้างกูเนี่ยกูจะสบายใจมาฝั่งนี้
ไปแล้วลูกมันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วลูกไปแล้วลูกไปแล้ว
สายไปเลย
สงสัยหานี่เคยแดกตับเด็กมามั้งเนี่ย
โอเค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 มา
เด็กร้องโหหน้าเขียวหมดเลยลูก
ไปแล้ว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 
อ้าวเมื่อกี้หัวใจกระดาษดีๆก็เป็นอย่างเงี้ยลูก
ดนตรีมา โอเคโอเคมันไปแล้วเอารางวัลปลอบใจไป ขอขอบคุณ
เฮ้ยมาข้างหลังแล้ว
อย่ารอมึง เราอยู่หลังลุงมามึงมา
แล้วกลับไปแล้วมา
ตลกนะมึงไอ้มัม
อะไรนะอะไรนะ
ตลกนะมึงไอ้มัม
ตลกนะมึงอะตลกนะเล่นให้รู้เรื่องบ้าง
รู้มั่งนี่เป็นไง
เล่นแพ้ทางกัน เดี๋ยว
มีคนในเทพ
พี่เด็กไม่ได้พูดหรอกกูสอนพี่ เอาพ่อไปนี้
แล้วมันอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
งั้นไปทางนี้ไปทางนี้แล้วกัน ฮะ
แต่
โดนตีมา คือม้วนนี้ต้องไว้ตรงนี้ก่อน